ครับคนที่สิไปนำ
โอ้ยมีหอด
พาแม่แก่ พาแม่แก่ไปหาหมอหมอนัดครับตรวจร่างกายประจำปี
ปลาเล็ก
คนที่สิไปนำสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับข้าวต้มครับผม ได้ข้าวต้มมานำ เดี๋ยวเดินทางก่อนครับพี่น้อง
แม่กาเฮ็ดเนี่ยเอาบ่
ครับพี่น้อง มาหอดโรงพยาบาลสนามชัยแล้วครับผม ไอ้แม่กับ หลานลงไปรออยู่คุณแล้วครับ รออยู่เคาน์เตอร์แล้วครับแผนกต้อนรับเขาเนาะ มาถึงโรงพยาบาลแล้วครับผมโรงพยาบาลสนามชัยเขต จอดแอบอยู่ข้างทางครับพี่น้อง ในโรงพยาบาลรถเต็ม ริมรั้วเลย จอดที่นี่แหละ พยาบาลสนามชัย หลงแล้วพี่น้อง โรงพยาบาลสนามชัยเขต
ตรงนี้แหละมีโต๊ะนี้
รถลากกับสิแน่นนะครับ ไปเข้าไปแล้วข้างใน แม่แกนะครับ ของมาแล้วครับผม ไอติม หมอว่ายังไง หมอบอกให้รอเหรอ
ไม่แค่คนเดียว
หมอไม่แก้คนเดียว เอ็กซเรย์บ่ อ๋อหมอบอกให้เอ็กซเรย์ เรียบร้อยครับ ปกติครับผม คุณหมอบอกอาการคุณยายปกตินะครับแต่ก็นัด แต่ก็นัดตรวจอีกทีนึงนะครับนัดอ่าคือนัด ยังไงอ่ะ นัดปีหน้า แต่ครั้งครั้งล่าสุดนี่นัดวันที่ วันศุกร์หน้าเนี่ยครับ วันศุกร์หน้าจะวันศุกร์จะถึงนี้ให้มาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปีหน้าเลยทีนี้ วันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ดีครับผม ที่เขานัดตรวจไม่ใช่อะไรหรอกครับคือ เขาบอกว่า แม่น่ะผอมเกินว่า แม่เขาผอมอยู่แล้วนะครับ สุพรรณ channel ก็ยัง อ้วนได้บ่ต้องว่าผอมหรอกครับคืออ้วนได้ซ้ำนี่นะ อ้วนได้ซ้ำนี่นะครับเนาะ แต่ถ้าเกิดเขานัดจังไดก็ต้องพามาเนาะ พาพาแม่พามาคนแก่มาครับผมเพราะว่า เจ้ากับมาบ่สะดวกเนาะ แม่ของเทพพันธ์ก็เจ็ดสิบปีเจ็ดเดือนเนาะนี่ล้นอายุเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ที่จริงที่จริงแม่ของเทพพันธ์จะเจ็ดสิบสามครับผม ครับผม เดี๋ยวไปตัดรถไปถ่าก่อนนะครับเนาะห่อนรถจอดไว้ไกล
เออ
มาพอดีครับ ออกมาพอดี
ไม่
หมอว่าบ่ได้เป็นอย่างนี้ ไม่ได้เป็นไรค่ะ ตรวจครั้งนี้ก็ไม่เป็นไร น้ำหนัก แค่น้ำหนักลด ผอมลง
มันมันหนักกับบ่ลดปานใดดอกมันมันที่สิบสองคือที่เบ็ดว่าไง
เต็ม
สี่สอง นั่นล่ะมันบ่ลดเท่าใดล่ะบ่ลดนี่ล่ะ
ไอติม ไปไหนต่อ
ไปไปอันพุ่นละตลาดเด้อล่ะ
ไปตลาดครับผม
เออไปอันเบิ่งเอาของ
ไปครับพี่น้องเข้าตลาดก่อน
โทรบอกกันอีฝนเอามาให้มันสิบ้านเขาพรรษานี่พัน
เข้าตลาดก่อนครับ ตลาดสนามชัยครับ ถนนคนเดินนะครับตลาดสนามชัยเขต เข้าไปจ่ายค่าไฟมาเอาแล้วแม่ไปไหน ตลาดสดสนามชัยเขตครับ ลงพักครับผม ที่ว่าการอำเภอ สนามชัย อันนี้เป็นตลาดสดเนาะ หลายอย่างเลย ไหน
นู่น
อ๋อนู่น โอ้มีอร่อย ออมสินครับออมสิน
ยังมันมีเม็ดผักทุกอย่างบอกเลย
ฮะ
มีเม็ดผักทุกอย่างบอก
มีมีเกษตรรุ่งเรืองอ่ะเขามีเม็ดผักทุกอย่าง
เออ ทางนี้แหละเนาะ
จ้าข้างๆร้านท
ทางด้านท้องมันงานก็เที่ยว
ฝั่งซ้ายมือเหรอครับ
นี่
เราวนรถกลับ
เขาที่เอากับเขากับยังนี่แหละ ที่เอาหยังก็เอาเอาเงินให้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินก่อนนะ
อันนี้ได้อย่างสิอยากได้หมากมันบ่
เอาเร็วมากอ่ะ
เอาแล้วบ่
เนื้อตัวนี้
อ่ามา ถือมา มา
โทษ
โอ้ย
ยายมีตังค์เยอะ
จ้า
มาหาหมอ
อันนี้ตลาด ตลาดสนามชัยเขตครับผม
ลูกมาจากสระแก้วคนนี้
แล้วให้หนูไปซื้ออะไรเนี่ย
ซื้อกับเขา
ฮะ
ซื้อเอาหนังเอาได้แล้วประเดี๋ยวน้ำจากโลเนี่ย
ฮะ
อืม
ครับ ขอบคุณครับแม่ค้า
เอาแม่อันลูกพี่ลูก
ติ๊บเข่า เป็นปูนด้วยพี่น้อง <laughs> ติ๊บเข่า อยากได้ปลาแดกปลาล่า ปลาล่านงบ่
เออเอาปลาร้านี่ต้อง
ถุงสามสิบบาท
อันนี้ครึ่งเดียวจ้า
อันเดียวกันบ่ เออเอานี่เลย
อืม
เอาหลายหลายต่ออยู่สองเต่านึง
ปลาล่าปลาล่าตรงตวง
เออ ผมมาถามเขาว่าได้เด่น
ลืม ลืมใจจ้ะผมก็ว่าเห็นแม่รับปั๊บแล้วแม่ก็เดิน
ที่ติดบ่ได้ยังใจอยู่หันลืม
ย่าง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  นี่จ้ะ
ลืมใจ
สามสิบบาทสามสิบบาทจ้ะอ๋อนี่ครับนี่ครับนี่ครับแม่ครับขอบคุณครับ
ใจบอก ว่า ว่ามันใจแล้วใช่ไหมใจอยู่หัน
อ่า ไปทีนี้จะไปดูอะไรต่อ
ใจ ได้โกงคนมาเป็นดอก
จ้า
ถาม มาพี่แล้วเล็กเด้อชื่อแล้วว่าพี่เด้อ
อ่า อ่าอ่าไป
บอกว่ามันนั่น
ไป
เดี๋ยว
ไป ไปครับ มีให้ลอยเป็นนางเอกช่องครับมันนี่ นางเอกช่องพาทั่วตลาดสนามชัยนะครับผม ตลาดสดสนามชัยของหลากหลายสินค้าเยอะแยะเลย
เอาน้องกินมาหมด น้องกินมาหมดนี่ เอาขนมจีนบ่ ขนมจีนไปให้ร้านกินน้ำ
อยากได้ขนมจีนครับ อันนี้เป็นถาดถาดเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
แต่ละ
อันอันนี้กิโล
ยี่สิบห้า
อันนี้กิโล
อันนี้ถ้วยเท่าไหร่นี่
เป็นโล
บ้านไหนบ้านขายขนมจีนอย่างนี้นี่
อ๋อ บ้านนู้น <laughs> จ้า
เฮ้ยขี่มอเตอร์ไซค์กับโอ๊ตเนี่ยโอ๊ตต่อยนะ
ไปต้นไหนตักบาทนี่
ยี่สิบห้าบาท
ยี่ห้าอืมอ้าว
อ่า
ห้าสิบห้า
พอ
จะไปลูกบุญน้ำ
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว เยอะไปผมก็ไม่ค่อยกิน
พ่อบอกเงียบหานี่เลยดีกว่า
ผมก็ไม่ค่อยกิน
เอาสามอัน
กินแต่ กินแต่เยอะเหล็ก
เอาสามเนี่ยสามอันเนี่ย
เจ็ดสิบห้าบาท
อ๋อ จ้ะ
ใช้ละคนนั่นที่นั่นมาเลย
นู่นมาละ
จะให้มาทำอะไรอ่ะ
มาไป
ครับ
ฮะ
จะให้มาทำอะไรคนอ่ะ
ให้มาเอาเงินมา
อ๋อ
อ๋อเอาเงินมาแล้วไว้ที่เก็บเก็บแล้วออกมาใช้ก่อนก็ได้
<laughs> อ่า
มันมันสิบ่พอที่ โอ้
แบงค์พันเป็นก้อน
มองที่นี่เบิด เจ็ดสิบสามแล้ว
เจ็ดสิบสามจ้ะ
งานไปเล็ก
จักบาทก่อน
ครับ พามาหาหมอพอดีเลยตรวจร่างกาย
พ่อดี
แวะซื้อของกลับบ้าน
เอา เอาน้องกินไปน้องกิน นี่ค่ะ
ถือให้มา
เอาเอาหยังไปแกงใส่เฮาบ่ เอาหยังเฮ็ดอันยา
พลุงพลังแล้วครับ
ปลาไง
ปลา
ปลาที่เอามาไง
เออปลาคอ
เออปลาช่อนตัวเบลเลอร์
ขายมีเปล่าขายอยู่ไม่ยาย
กระชาย
ได้อยู่นะ
กระชายกระชายไปขุด
แต่ใช่บ่อึดบ่อยาก
เดี๋ยวกระชายไปขุดเอาจ้ะ
ที่เรียนมองแล้ว
อ่า
แต่ใช่หลายคน เดี๋ยว
แม่ค้าก็ใจดีครับ
ไม่มาดิ
แม่ค้า
ขายไหมเยอะก็ได้
ตลาดตัว <laughs> คุณมาขายให้แม่ค้าได้นะครับ
เยอะคุณขาย
อันอ้อมบ้านอยู่
ฮะ
อ้อมบ้านอยู่โลเท่าไหร่
อะไร
ใช่
เอามันมันหัวดีรากดีก็ได้ราคาหน่อย
อืม
ห้าสิบ
อืม
ตัว เอาเครื่องเอาแตง
โอ้ยน่าปลูกเพิ่ม
เอาเครื่องเอาแตงนี่มา
เอาถั่วหรือแตงอืม ต้นหอม หอมผักชีสดๆเลย
เฮ้ยจะเอาอันนี้เฮ้ยจะเอาถั่ว
เอาถั่วดีกว่า
อ่าเอาถั่ว
เอาถั่วถั่ว
โลกี่บาทแต่ถั่วนั้นไหมที่กำใหญ่แท้
อ่ะ
<laughs>
ได้เจ้าเนาะ อืม
อ๋อ อ๋อในเช้าแปลงยาวเหรอ
อืมคือหน้าเจ้า
<laughs>
เหมือนกัน
ครับ <laughs>
สวยสวยมือสวยขึ้นก็คนคนหนึ่งคือกัน
สวยครับสวย สวยแม่ค้าก็สวย
ไอ้รถปลาเลย ยี่ห้าบาท
อ้าวแล้วยัง
อันนั้นสิบห้าบาทลูกเดินมาขายอันนี้ขึ้นมา
อืม
เรียบแล้วเอาไหนดี
เอาไปอยู่เลยเอามาเลยสิ
นี่เนื้อเนื้อแดดเดียวเนี่ย
ใช้พักอ่ะ
คอย ฮะ
ใช้พัก
สวยจัง
แค่นี้ได้ไหมจะคอยถามมันยายเอาแบบนี้มา
เอามึงก็เอาขนมมันกินเอาผักนี่ไปห่อหมดเลย
ไปต่อครับ
แล้วเอาผักนี่ไปห่อกับมันกิน
ไป ของอุ้ยโทษที ไปจ้ะ เยอะแยะเลยหลากหลายเลยของสด ของสดสดทั้งนั้นเลย
ใช้ขนมร้านไหนเนาะ
เสื้อผ้าก็งามนะครับเด้อ เสื้อผ้าก็มี ของคนแก่ของหนุ่มๆเด็กๆก็มีนะครับเสื้อกีฬา เยอะแยะเลยนะครับ
ยังบ่ทันนั่น
หลอดไฟ
เออหลอดไฟ
หลอดไฟไล่แมลงพ่อบอก
ทางด้านนี้เรื่องนี้สิบ่มีสิ ทางประเทศถามไปเบิ่ง เนาะ
พี่น้อง หมาพันธุ์นี้เห็น
หาศูนย์มีบ่มีมีเอากี่ใบ
นู่น
เอาใบเดียวพอแล้ว เอาใบเดียว
เฮ้ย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  อุกชะกาจมากเลย อุกชะกาจมาก ขี่เส้นทางด้านเขา เจ๊ครับเสี่ยงโชคไป
เก็บ มึงเป็นคนเก็บ คือเจ้าของ
นั่น นั่น
นั่นขี่ได้มา
ดูด้วยนั่นเดี๋ยวจะไปดูเมล็ดผักไปฝากพ่อก่อนนะครับ เยอะแยะเลยครับ แมวเม็ดหยัง ครับครับ เดี๋ยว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 ขอข้ามก่อนเด้อ ไปไปไป อ้าว นี่ลานไฟ เดี๋ยวนะขอถามดูก่อน ครับสวัสดีครับอยากได้หลอดไฟที่แบบเขาบอกว่าเป็นหลอดที่ไล่แมลงอะครับ
หลอดที่ไล่แมลงเอาเป็นหลอดสีอะไรดีครับผม
มีไหม มันมีสีอะไรมั่งสีเหลืองไหม
สีเหลืองสีม่วง สีน้ำทะเลครับผม
เออ หลอดหลอดกลมใช่ไหมครับเป็นลักษณะหลอดกลมหรือหลอดยาว
หลอด แอล อี ดี ครับผม
ครับผม
เป็นหลอดแบบ
มันออกสีแดงๆแน่นอน
หลายสีเลย
ถ้าเขาไปอะไร
สีสีน้ำทะเลสีเหลือง
สีม่วงสีน้ำทะเล
เขาเอาสีแดงๆ
เออ
ส่วนใหญ่จะจับนะถ้าสีเหลืองกับสีแดงจะไล่
ไล่แมลง
อ่า สีแดง เอาสีแดงเหรอ
เออไอ้นั่นไล่
เออเอาหลอดสีแดงครับ
เป็นหลอดไล่ครับผม
หลอดไล่เองล่ะ
อ๋อใช่ใช่ครับ
เอาไปหมุนใส่กับขั้วบ้านปกติเลยแทนในหลอดสีขาวๆที่เราเคยใช้อยู่เนี่ยหมุนใส่ได้เลย
ครับ ครับผม
ไอ้เอาไปไล่ไอ้กล้วยเนี่ย
ครับผม ขั้วกับสาย นะ
เอาไปไล่คอกกล้วย
เออ ไล่แมลงอะไรได้หมดแหละ
ไล่มาแล่งคอกกล้วย
ครับผมวันนี้ไล่แมลงครับผม
เออ
ครับแล้วขั้วกับสายเอาด้วยไหมครับ
เอาก็ถือว่าเอา
เอาเอาชุดเลยครับ
เอาชุดตัว
ครับเอายาวไหมครับมีสามเมตรห้าเมตรสิบเมตรครับผม
ก็ที่เอานั่นตัวมันตั้งสี่ละ
ปลั๊กปลั๊กไฟอยู่บ้านไหน
มีอยู่
มีอยู่มันบ่
เออ
อยู่หม่องใดอยู่ตัวตัวบ้านบ่
นี่ตัวบ้านเอานี่
ออกมาจากตัวบ้านมาถึงคอกควายก็ประมาณ ประมาณ เผื่อไว้ก็เกือบสิบเมตรตรงเดียว
ครับยาวสุดจะมีแค่สิบ
ซื้อหลอดไล่แมลง ไล่แมงไล่ พี่น้องครับมาฮอดบ้านฮอดซองแล้วเด้อ
ลาบกุ้งก็มี
ครับ แม่ใหญ่ลอยครับมาฮอดบ้านฮอดซองแล้ว
เอานี่ลาบกุ้งนี่ใส่ไว้ไง
ฮอดบ้านตำสมทัว
ลาบกุ้ง
กับ เอิ้นลาบหรือเอิ้นตำก็บ่จักนี่
กุ้งตำกุ้ง
เฮ็ดเองแหละครับตำกุ้งเฮ็ดแจ่วกุ้งครับ
ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งบ่
ไอพิมพ์อยากให้พ่อ
แจ่ว อันนี้แก แข็งแรงดีครับเขาบอกว่าแข็งแรงดีแต่เขานัด นัดอีกวันศุกร์ได้ปะ นัดวันศุกร์ ครับ
หน้า หน้า
ครับวันนี้ กินข้าวน้ำกันเด้อครับพี่น้อง นี่แหละของกิน
มีกล่องมันหน้าเล็กเลย
ไก่ตลาดครับผม
นี่แห่งงามแห่งใจกัน
ตำสมทัว ครับผมว่างหันบอกถึงใดแล้ว ครับมาฮอดบ้านฮอดซองแล้วครับ ไม่ใหญ่กะ แข็งแรงดีครับ หมอเขาสงสัยว่าคือจังจอยแถะพะนะเขาเลยตรวจอีกเทียนึงนัดตรวจวันศุกร์สิฮอดนี่แหละครับผมแล้วก็ข้ามปีไปเลยตรวจร่างกายปกติครับผมข้ามปีไปเดือนตุลาปีหน้าครับ ตุลาหกเจ็ดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับข้าวเหนียวครับผม พี่น้อง ตำสมเด้อ
เยอะไม่มี
อืม
ก็ยกมาหาแม่เป็นตัว ลูกน้อง